สวัสดีครับวันนี้ผมมานะชัยนำเหรียญที่เรียกราคา5 บาท เป็นเหรียญครุฑ ปีพ.ศ. 2522 และ 2525 ครับ เป็นเหรียญครุฑชนิดราคา5 บาทนะครับ เป็นเหรียญที่ทุกคนรู้จักกันดีครับผม มาให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมกันครับ สำหรับครุฑปีพ.ศ. 2525 เราเรียกกันว่าเหรียญ5 บาทครุฑตรงนะครับ สำหรับเหรียญครุฑที่นำมาให้ชมปี 22 เรียกว่าเหรียญ5 บาทครุฑเฉียงครับผม เป็นเหรียญที่มี ที่ต้องการของนักสะสมและนิยมเก็บสะสมกันนะครับ ท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกท่านนะครับ สวัสดีมีความสุขทุกท่านครับขอบคุณครับ